ซินเจียอยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ กิจการก้าวหน้า มีความสุขตลอดไป ตรุษจีนปีนี้ดิฉันนางสุชาดาพันนารา ขออวยพรให้พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ได้มีความสุขตลอดไปค่ะ
恭喜发财大发财呀喂！红包拿来，红包来呀喂！今年你走大鸿运，鸿运当头，笑颜开喂。你发财来我沾光，我沾光来你发财喂。
新正如意，新年发财！祝大家新年快乐，事事进步，生意兴隆，虎年行大运。
你老做的大生意，日夜赚钱大买卖喂。